สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
ไม่ใช่ของป้าดาเท่าไหร่อะ
เอาฟังจากปากคนคุกมัง
แฟมิลี่
อ่ะ
นา
ของ
ค่าไฟ
ก็ได้
แม่ดา
เออ
อย่างสูงสุดก็100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
อ่าย่าก็เหมือนกัน
ค่าน้ำค่าไฟที่ไหนจะ
ย่าชิ
ค่าน้ำค่าไฟมันไม่ถึง3,000หรอก เพราะว่าเรา ค่าไฟอยู่ตรงนี้เราต้องจ่ายเนาะเพราะว่าถ้าไม่จ่ายใคร เขาก็ปิดตัดไฟเรา
เออใช่
อืมเขาก็ตัดไฟ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบ้านชงบ้านเช่ามันก็ต้องจ่ายหมดแหละ
จ่ายหมดแหละในประเทศไทยอะใช่
เอออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บ้านเราก็เหมือนกันก็ต้องจ่ายไม่
ใช่
เราใช้น้ำใช้ไฟเราก็จ่ายอยู่ที่บ้านเราก็จ่าย
ว่าจะอยู่ที่ไหน เออ
แต่ค่าไฟเราแค่สูงสุดก็แค่100เนาะประดา
เหมือนกัน 100 กว่าบาท
เราจะ
100กว่า
สูงสุดก็100
ไปให้ลุง
บาท
กว่า
ป้า
ใช่
บาท
จ่ายให้เรามันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมแม่
ใช่
เพราะว่า
พี่
ใช่
เออเราก็ต้อง
นาเดีย
ภาระเขา
จ่าย
ก็เราก็ยังจ่ายค่าไฟ
ก็หนักอยู่แล้ว
อยู่ในห้องแม่ดามีพัดลมสองตัวเนาะนาเดียตัวหนึ่งแม่ดาตัวหนึ่ง
เพียงแค่เรามีอะไรบ้าง
อ่า
ก็แค่100 กว่าบาทมันก็ถูกนะ
อืม เออแต่ไอ้ที่บอกว่า
มันไม่แพงนะ
3,000นี่มันเกินไปไหม
มันไม่ใช่
ขนาดบ้านข่อย
โอ
เกินความเป็นจริง้
1,000 กว่าบาท
ย
<chuckles> บางทีถ้า
พูดถึงว่าค่
แม่
สูงสุดร้อนที่เดือนเมษาสูงสุดก็ประมาณ2,000
าไฟ
อ่าไม่ใช่
เออ
3,000
มันไม่ใช่
ประมาณนั้นอะ
แต่บ้านแอนน่ะคือมีแอร์
พูดได้ไงเนาะ
อุ้ยมีทุกอย่างเลยบ้านข่อยน่ะแต่ว่า
อืมนั่นแหละ
แต่มี
ไมโครเวฟอะไรไม่มีนะไม่มี
ไม่แต่พูดถึงความจริงแต่มันมีหลักฐานอยู่ค่าไฟแต่ละคนทุกเดือน
เออ เมนเอออยู่กับป้าหลักฐานอยู่กับป้า
ใช่มันมีหลักฐานอยู่ว่าเราเสียค่าไฟเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะ
เออ นะ นะคะ FC
มาพูดมั่วซั่วไม่ได้
เออ
นอกจากตัวเองไม่จ่ายเลยแล้วมันทบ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 
รว
ค้าง
ทบไปค้าง
มกันค้างหลาย
เออมัน
รวม
เดือน
ค้าง
ค้างหลายเดือน
ใช่เพราะว่าแอดเปียบอกว่ามันมีบิลที่แบบว่าทบกัน2 เดือน
เออ2 เดือน
3 เดือนก็มีไม่จ่าย
ใช่ไม่จ่ายแล้วนะ
แต่เราไม่รู้ว่าของใครเพราะเราไม่ได้รู้เรารู้แต่ของตัวเองใช่ไหม
ใช่
2 เดือน 3
ใช่
เออ
เดือนไม่จ่ายก็ไม่น่าจะถึงสอง
ก็จ่ายของใครของมัน
ใช่
ไม่น่าจะถึง 3,000 นะไม่น่าถึง
อย่างแอนน่ะไม่ได้ไปดูของใครนะดูแต่ของตัวเอง
แล้วก็ดูตัวเองว่าเครื่องใช้ตัวเองมันเยอะไหม
จ้ะ ใช่อย่างบ้านย่าไม่มีอะไรพัดลมตัวเดียวมั้งน่ะ
ใช่ใช่
ตัวเดียวแต่ถ้าค่อยมาถึงมีสอง
พัดลมตัวเดียว พัดลมตัว
อืม
<chuckles>
เดียวเออใช่
แล้วส่วนบ้านก็มาอยู่ที่ครัวกลางกัน
อ่าใช่เขาไม่
เออส่วนบ้านข่อยก็น้องฟางอยู่เปิดแต่พัดลมแอร์นี่จะเปิดตอน6 โมงเย็นถึงประมาณตี 2ตี 3ก็ปิดแล้ว
เราอยู่บ้านแค่ช่วงกลางคืน
อืม
อ่ากลางวันเรา
แค่
จ้ะ
ก็อยู่ร่วมกันนู่น
บางทีเราก็ไลฟ์สดจนทุ่ม2 ทุ่มถึงได้กลับเข้าบ้านเนาะ
ใช่
กินข้าวอาบน้ำนอนเปิดพัดลม
เมน เออ
นี่แหละเนาะเขาบอกว่า
กลางวันเราก็อยู่ออกมาแล้วตื่นเช้ามาบางทีตี 4ออกมาไลฟ์สดหน้าบ้านแล้ว
เออ
อ่า
ที่สวนหย่อมแล้วหรือว่าที่
ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยวละ
ค่ะ
อืมไม่มีแล้วเออ
จริง
อ่ะ
ใช่
เราใช้เวลาแค่นอน
อืม
แค่เปิดพัดลม
มันไม่ได้เสียขนาดนั้น
ค่าน้ำค่าไฟมันมาจากไหน
นั่นแหละอย่าไปพูดแบบนี้นะ
ทำไมพูดเกินจริง
เขาเรียกว่า
พูดเกินจริงมากเลย
ตีไข่ใส่สี
อ่า
เออตีไข่แดงตี้ไข่ขาวเข้าไปผสมกันเออแล้วมันกลายเป็นสี
โอ อ๋อ ตีไข่ใส่สิ เออ
<chuckles> อ่ะก็
เนาะคนเรา
ในเมื่อแบบว่าเขาเรียกว่าเขาไม่ชอบ
อ่า
เขาไม่ชอบแล้วเขาก็จะตีไข่กันแหละ
อ่า
เออผสมผสมผสมเอาสีนู่นสีนี่มาใส่
แล้ว
แต่พูดถึงในกรณีนี้มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนว่าถูกป้ายสีอะนะเออเขาเรียกว่าบางทีอาจมีเรื่องแบบ
ใช่
แบบถ้าเขาเอาเรื่องมาก็เป็นได้นะ
อืม
อ่าใช่
เออ ใช่มันถ้าคนอื่นนะแต่ถ้านี่ลุงนะ
ได้
อันนี้ลุงกับป้านะเออ
ใช่ลง
พอเมื่อคืนเห็น
อืม
FC คอมเมนต์มาในไลฟ์ลุงเนาะ โอ้โหสามารถฟ้องได้เลยนะ
ว่า
เออถ้ายิ่งเรามีหลักฐานอยู่ในนี้ด้วย
อืม
นะ
หลักฐานมี
เออนะเมื่อคืนก็ไปดูช่างตั้มเหมือนกันโอ้
พูดเลย เออ
FC นะพวกเราก็นี่ค่ะฟังจากปากคนที่อยู่ที่นานะ FC นี่ค่ะไม่มีใครถึงหรอก
ไม่เราไปดูน่ะเราไปดูไม่มีใครถือ
เนี่ย สูงสุด มี สูงสุดมีบ้านใครนู่น บ้านเคยบ้านสีชมพูบ้าน แอดชิดบ้านแอดแอนเนี่ย
อ่า
มีแค่เนี้ย
ใช่ มีแค่นี้
เพราะมีแอร์
เออเพราะว่ามีแอร์
เขามีแอร์
เออเพราะว่ามี
ใช่
ใช่
แอร์
นอกนั้นก็มี
ค่ะแต่ว่ามันไม่เคยถึง
แต่ เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็เขาต้มหม้อน้ำร้อนน่ะเนาะตอนนั้นน่ะ
3,000 หรอก ค่าไฟ
เราก็ยังเข้าไปดูอ้าวต้มทำไมเขาไม่ต้มใส่ถ่าน
เออเออ
เขาก็ต้ม
อ๋อ
สมุนไพรน่ะนะ
ต้มสมุนไพรยาต้มยาหม้อ
อ่ะอย่าต้มอย่าหม้อต้มใส่กาน้ำร้อนต้มใส่อันนั้นนะ
ปกติบ้านเราจะต้มเตาฟืนเนาะคือตั้งไว้ให้
เออ
ตื่นเช้า
เออใช่
มันเคี่ยวแบบว่าเคี่ยวให้สมุนไพรมันออก
แม่น แต่ว่าเขาน่ะต้มใส่อัน
อืม
ต้มใส่ไฟฟ้า
ต้มหม้อไฟฟ้าหม้อหม้อหุงข้าวอะนะ
คือบอกได้เลยว่าพวกกระทะไฟฟ้าหม้อไฟอะไรพวกกระทะไฟฟ้ามันกินไฟ
ใช่มันเปลือง ใช่เขาก็จะต้มแบบนั้น
อืม
เออ
แหละ
จ้ะ
ย่าก็เข้าไปบอกอยู่ว่าอย่าต้มใส่แบบนี้มันเปลือง
อืม
ฟืนนะหามาต้มอย่าต้ม
จ้ะ
ฟืนก็เยอะแยะเนาะ
อย่าหม้อน่ะ
เออ
ฟืนก็เยอะแยะ
เขาก็ไม่
อืม
ไม่เคยฟังใครน่ะบ้านเดียวกันบอกก็ยังไม่เคยฟังใครเราก็อ่อนใจกับเขาเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่จริงๆนะบ้านเราอยู่ใกล้กันน่ะเราไปบอกว่าทำอย่างงู้นนะอย่างนี้นะเขาไม่
เออ เออ
แต่ละคลิปก็มีหลักฐานหมดเพราะว่าเราทำคลิปด้วย
เออ <chuckles> อ่ะนี่ค่ะโอเคฟังจากปากนะคนที่อยู่ที่นานะอย่างพ่อฟื้นเนี่ยแทบจะไม่ได้เสียค่าไฟเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะว่าแกไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร
วันนั้นแก
มีแต่เครื่องซักผ้ากับพัดลมใช่ไหม
ป้าไทยบ้านก็เหมือนกัน 40 บาท
เดี๋ยว แกทำกับข้าวบางทีแกไม่เปิดไฟเลยนะ
อืม
ดูนะแกขนาดนั้นเลยวันนั้นอะเดือนนั้นลุงบอกว่าใช้หน่อยเถอะ <chuckles> มืดมืด
เลี้ยงงูฉกเอา
ใช่
ไม่เปิดไฟเลยใช่ไหม
อ่ะโอเค จริงวันเพราะว่าครั้งแรกเลยนะที่แอดเปียวไปจดน่ะไม่มีบินขึ้น
ลุงฟื้น ไม่มีบิล
ไม่มีมิเตอร์ขึ้น อยู่เหมือนเดิม
ของป้าไทยบ้านนะตั้งแต่มาอยู่แรกๆใช้หม้อไฟเนาะ
อ่า
เออ
ของแกไม่ได้จ่ายค่าไฟสักบาทเลยนะ
เราไม่ได้จ่าย
จริง
เพิ่งจะมาจ่ายตอนที่มีตู้เย็นน่ะ
ใช่
เออเห็นไหม
40 บาท
เออ
มีตู้เย็นแล้ว
เห็นไหม
ก็แกก็
40 บาท
FC
ใช้แค่พัดลมตัวเดียวของแกเนาะแกก็ไม่ใช้แค่เวลานอนนะ
เออ ใช่
กลางคืนตื่นเช้ามาก็ออกไปแล้ว
ใช่
เออเออเออ
อ่าใช่ไป
อ่ะโอเคค่ะ
ไปเรา
ไป
สำหรับคลิปนี้นะ
ไปลงไปพัฒนา
FC เห็นไหมยืนยันจากคนที่อยู่ที่นา FC เขาเรียกว่า
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะพูดได้ขนาดนี้เนาะ
อัน
ความจริงความจริงใช่
นี้นะคะเราก็ไม่ได้ว่าให้ใครเนาะเราก็พูดตามความเป็นจริงเนาะ
ตามเป็นจริง
ก็ในที่แม่พีก็เคยมาอยู่
พูดตาม ความเป็นจริง
โคกหนองนาก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันตอนนั้นนะที่มาอยู่ประจำนะคะ ก็
อยากอาบน้ำ
อย่างว่าแล้วบ้านเราเออ
ไปไป
อามามาลูก
ไป
เราไปเปิดประตูเงินประตูทองกันนะคะ
อาบน้ำตอนเช้า
ชีวิตยูทูบเบอร์นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เราก็ออกทำมาหากินนะคะ
เราไม่ได้ ใส่สีใส่ใจนะคะเพราะเราพูด
ออกไปหาถ่ายคลิปออกไปไลฟ์สดล่ะค่ะ FC
ความจริงในโคกหนอง
นี่บ้านนี้ก็ จะได้มุงหลังคาแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้วันนี้จะ
เรารีบไปเปิดประตูเงินประตูทองก่อนนะคะ ชีวิตยูทูบเบอร์นะคะ เราต้องขยันนะคะ เราต้องหางานส่งนะคะ เราต้องหางานส่งต้องขยันตื่นเช้ามาคว้าโทรศัพท์นะคะ มาไลฟ์สดนะคะ FC การไลฟ์สดนะคะ เราก็ต้องหากิจกรรมทำไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ FC นั้นดูแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยนะคะ เราก็ต้องทำกิจกรรมของเราไปด้วย ทำ YouTube ไปด้วยนะคะ อย่างแม่ดาก็ดูแลสวนดอกไม้ปลูกต้นไม้ถอนหญ้านะคะแม่ดาก็จะไลฟ์สดแล้วก็ นี่แหละค่ะทำกิจกรรมของเราไปด้วยนะคะทำควบคู่กันไป FC ก็จะได้ไม่เบื่อนะคะ FC เขาก็ ดูให้นะคะ คอยพูดคุยคอยแนะนำ มีสิ่งดีๆ FC ก็ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำนะคะ ว่าตรงนี้ตรงนี้ทำอย่างนี้นะทำแบบนี้นะสวยนะ มีคำแนะนำดีๆนะคะ ก่อนจะพูดอะไรก็ขอให้คิดสักนิดนะคะ ว่าจริงไหมนะคะ เมื่อคืนนี้แม่ดาลืมรถเลยนะคะ พร้อมกุญแจตากฝนทั้งคืนฝนตกหนักมากเลย พอขึ้นไปแล้วก็หลับเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ